ขอเจริญศรัทธาสัมมาปฏิบัติ อย่างคณะ ครูบาอาจารย์ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับฟัง ธรรมะมีสติกับการประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานวันนี้ เดินทางมาพบปะพูดคุยธรรมะ กับบรรดาญาติโยมสาธุชนนะ อีกเช่นเคยนะในช่วง เย็นๆนะช่วงเย็นๆของวันที่ ยี่สิบแปด เดือน กุมภาพันธ์นะเป็นวันสุดท้ายของของเดือน เดือนนี้นะ หลังจากที่พระอาจารย์ ได้ไป ร่วมทำวัดเย็น นะกับทาง คณะสงฆ์ วัด วัดวัด วัดโขดหิน วัดโขดหินในช่วงเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ช่วงหกโมง วันนี้ต้องขอขอบคุณนะญาติโยมสาธุชน ตั้งแต่เดินทางออกจากวัดทองวิทยาราม ช่วงประมาณสักเก้าโมงครึ่งนะ ก็ญาติโยมก็ไปส่งที่วัดทองวิท สนามบินขอนแก่น แล้วก็เดินทางจาก สนามบินขอนแก่นช่วงประมาณสัก เที่ยงเที่ยง นะไม่ใช่เที่ยงดิ หมดแล้วเนี่ย ถึงสนามบิน โอ้ยแบตหมดจริงๆโยมนะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ชาร์จแบตก่อนนะ อันนี้อันนี้ หมดแล้วใช้ไม่ได้ ไม่ไม่ใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่
ก็ก็เดี๋ยวค่อยชาร์จ ขออภัย ในความ ขอ อ่า ขออภัยในความไม่สะดวก หรือว่าความเป็นไปของเหตุปัจจัย ใน
ขณะที่ on air ออนไลน์อยู่ นะ ปรากฏว่า ป ป ปรากฏว่าไม่ไม่แบตหมดนะอ่าไม่ใส่แบตก็ดูสิมันจะดังดีไหม ก็ไม่เป็นไร ขออนุญาตนะ อาจารย์ก็อยู่ในห้องตอนนี้ อยู่ในห้องของห้องพักของวัด ของวัด โขดหินวัดโขดหิน เดี๋ยวชาร์จแบตไว้ก่อนนะพรุ่งนี้จะได้ชาร์จ ชาร์จแบตอ่า อ่าชาร์จแบตไว้ก่อน อ่ะคราวนี้เราก็มาเข้าเรื่องของเราต่อนะ ก็หลังจากที่เดินทางมาถึง วัดนะวัดโขดหินนะวันนี้ก็ได้รับความเมตตานุเคราะห์ จากคุณโยม ที่เป็นญาติธรรม ทางวัดคลองปลัดเปียง ก็ได้เมตตานุเคราะห์มาส่งถึงที่วัด วัด โขดหินเนี่ยนะ รับมาจากสุวรรณภูมิ อันนี้เป็นเป็นบุญเหมือนกันนะโยมนะบุญเนี่ยคำว่าบุญเนี่ยมัน มันมีผลแล้วก็มีอานิสงส์อยู่นะ มันมีอยู่พระอาจารย์ก็ไม่ได้รู้จักกับโยมคนนี้หรอกนะ แต่ว่าก็รู้จักโดยสายบุญ นะคุณโยมหนึ่งคุณโยม คุณโยมหนู ซึ่งเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์นี่แหละที่สอนอยู่ที่ ที่อาจารย์สอนอยู่ที่วัดคลองปลัดเปียงเนี่ย เขาก็เอ่อเอารถไปเอารถไปทำเอารถไปซ่อม อยู่ที่อู่นะอยู่ที่อู่ ก็ญาติโยมนี่ก็เป็นเจ้าของอู่รถอยู่ก็เลย ว่าจะ เมตตานุเคราะห์มาส่งพระอาจารย์ ก็ถือว่าบุญกุศลนี่มันก็ให้ผลอยู่นะ การสร้างเหตุปัจจัยอะไรก็ตาม อันนั้นคนเราไม่เคยรู้จักกันมาสี่ห้าสิบปีหกสิบปีเนี่ยห้าสิบปีกว่ากว่า สี่สิบปีสี่สิบกว่าปีเนี่ย นะก็มาพบมาเจอกันโดยเหตุปัจจัย โยมเขาก็เป็นธุระให้นะนำรถมาส่ง ถ้าคิดเป็นเรื่องของเงินของทองก็คงจะยากอยู่นะแต่ว่าถ้าคิดเป็นบุญ ก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจของคุณโยมเขา ในเรื่องของการรับมามาส่งครั้งนี้ นะถ้าคิดเป็นจำนวนเงินก็คงจะเป็นพันนะนะ คงจะพันกว่าบาทไปกลับเนี่ยพันกว่าเท่าที่อาจารย์ <coughs> อาจารย์เคยมา อันนี้พูดถึงเรื่อง ค่าจ้าง ค่าจ้างรางวัลของชีวิตนะ แต่ว่าบุญนี่มันไม่มีค่าไม่มีราคาเป็นเงิน แต่มันเป็นความรู้สึกของความสุขกายสบายใจเต็มอกเต็มใจหรือว่ามีความพร้อมที่จะทำฉะนั้นเราก็เล็งผลของบุญนั้นให้ออกนะเพราะว่า อย่างที่พระอาจารย์พูดอยู่เนี่ย มันก็จะบริบูรณ์สมบูรณ์ไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน อันนี้ว่าเป็นไปตามความพร้อมของมัน ก็พอดีหลังจากที่พระอาจารย์เสร็จคอร์สจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะวิไลสงฆ์ร้อยเอ็ดก็กลับวัดแล้วก็สั่งงานที่วัดไว้ ในเรื่องของการปรับปรุงสำนักงาน เสร็จแล้วก็เดินทางช่วงสิบโมงแล้วแหละ สิบโมงกว่าๆออกจากวัดก็เก้าโมงเกือบสิบโมงแล้วนะ ก็มาที่สนามบินขอนแก่น ก็มาแล้วก็มาที่นี่เดินทางมาตามลำดับ พูดถึงเรื่องของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ส่วนใหญ่ก็เอาผลมาพูดบ้างเอาอุปสรรคปัญหามาบอกบ้างเอาเรื่องต่างๆมาเล่าสู่โยมฟังบ้าง แต่ก็อยากให้พวกเรา เชื่อมั่นในหลักของบุญกุศล อย่าคิดว่าบุญกุศลนี้มันมันไม่ให้ผลนะมันให้ผลอยู่นะ มันแสดงผลของมันเร็วช้ามันก็มีผล เรามีหน้าที่สร้างเหตุปัจจัยของมัน เหตุปัจจัยเนี่ยมันคำว่าเหตุปัจจัยคือความพร้อมของเราที่จะลงมือทำ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเราเนี่ยนะ ฉะนั้นในสถานการณ์บางที่บางอย่างบางแห่ง มันก็เป็นตัวส่งเสริมให้เราได้คิดได้พูดได้ทำพระอาจารย์มองว่าคนเราเนี่ย วันนี้พระอาจารย์ก็คุยกับโยมอยู่ โยมเขาก็ยังไม่เข้าสู่การปฏิบัติหรอกแต่ว่า อย่างน้อยเขาก็มีใจ ที่จะ ให้ทานนะสร้างทานบารมี สร้าง ศีลบารมีเนกขัมมบารมีเนี่ย คือพระอาจารย์มองว่าเหตุปัจจัยของแต่ละคนเนี่ยมันมันไม่เท่ากัน เมื่อมันไม่เท่ากันมันไม่พร้อมไม่เสมอกันเนี่ย คือมันยังไม่ถึงเวลาที่ต้อง ต้องให้บุคคลคนนั้นต้องมาทำอย่างนี้หรือว่ามาปฏิบัติเนี่ย มันก็มันก็ ก็ต้องรอ เหตุปัจจัยของมันคือความพร้อมของมันก่อน อันนี้โดยนัยยะของมันนะ ฉะนั้นหลายเรื่องหลายอย่างในชีวิตเราก็เหมือนกัน ถ้ามันยังไม่ถึงเวลามันก็ยังไม่เกิดขึ้น เมื่อยังมันไม่พร้อมมันก็ไม่ปรากฏ ฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะไปเร่งรัดเร่งรีบอะไรกับมันนะ เราก็ทำไป อย่างพระอาจารย์เนี่ยเหมือนกัน เหมือนกับมันเหนื่อยนะมันกับลำบากมันเหมือนกับอืมอะไรยังไงไปยังไงต่อหนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่ แต่ว่าก็ทำ นะอันนั้นเป็นส่วนของการสร้างบารมี พระอาจารย์พยายามบอกญาติโยมอยู่ประจำว่าชีวิตเรามีทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้มีเพื่ออย่างอื่น มีเพื่อสร้างบารมีเพื่อให้เข้าถึงมรรคผลนิพพาน นะถ้าเราคิดแบบนี้พูดแบบนี้ทำแบบนี้เนี่ย มันจะง่ายกับการใช้ชีวิตของเรา นะ เพราะว่าเรา ยังมีพระพุทธศาสนาให้ได้คิด ได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้ทำความเข้าใจอยู่ มันไม่เหมือนบางที่มันหมดไปแล้วมันไม่มีเลยอ่ะ หรือบางที่ก็ คนก็ไม่รู้จัก พระอาจารย์ได้คุยกับพระเจ้าประสงค์ ก่อนหน้านี้นะที่ไปสอนที่วิไลสงฆ์ร้อยเอ็ดเนี่ย ท่านก็เป็นพระชาวต่างประเทศ ชาว เอ่อ ชาวประเทศประเทศ ประเทศลาวอ่ะอยู่ที่ประเทศลาวแล้วก็มาเรียนหนังสือที่เมืองไทย ท่านบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดจะทำบุญ จิตไม่เคยทำไม่คิดทำบุญไม่ทำบุญไม่ใส่บาตร ไม่ไม่ทำอะไรอ่ะ ชีวิตก็มีแต่เรียนหนังสือแข่งขันเพื่อจะเอาชนะ เพื่อจะได้รางวัล นะเป็นหนุ่มมาก็ไปหาล่าสัตว์ ไปล่าสัตว์ไป เรียกว่าไป อยู่กับเรื่องการเข่นฆ่า จนชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงนะคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนนะ เมื่อสถานการณ์มันมาถึงจุดหนึ่งมันก็เปลี่ยน เปลี่ยนตัวเราเนี่ย เห็นความคิดความเห็นความเข้าใจของเรา พระอาจารย์ก็พยายามบอกโยมอยู่นะว่า หน้าที่เราก็คือต้องเรียนรู้อยู่เสมอๆอย่าหยุดการเรียนรู้ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ มีหลวงพี่องค์หนึ่งท่านเรียนในระดับปริญญาโทเนี่ย ท่านก็เข้าวิปัสสนากรรมฐานกับพระอาจารย์นี่แหละ ท่านบอกว่าอาจารย์กรรมฐานนี่มันหมายถึงอะไร เราต้องทำตอนไหน นะพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าทำตั้งแต่ทำทุกอย่างนะมีสติก็คือเป็นกรรมฐานหมดนั่นแหละ นะคำว่ากรรมฐานหมายถึงสั่งสมนะมันจะไม่สมบูรณ์ เราต้องทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆเราอย่าไปแยกชีวิตเราออกจากกรรมฐาน หรือการฝึกตัวเองคนเรามันอยู่ได้เพราะการฝึกฝนอบรมตนเองนะ มันไม่ได้อยู่ได้ด้วยอย่างอื่น แต่ว่าเหตุปัจจัยอย่างอื่นมันก็สนับสนุนให้เราฝึกนั่นแหละ เหมือนคนต้องการเงินนะเปรียบเทียบง่ายๆนะ ต้องการที่จะมีปัจจัยใช่ไหมเราก็ไปสมัครงานหรือไปทำงานนั่นแหละคือ เหตุให้ได้เงิน เหตุให้ชีวิตดำเนินไปให้มันพบมัน ได้พบได้เห็นได้ยินได้ฟังได้ทำสิ่งนั้นซ้ำๆซ้ำๆทำในเรื่องต่างๆจนจิตเราเนี่ยมัน มันเข้าใจธรรมชาติหรือธรรมดา พระอาจารย์พยายามที่จะพูดกับโยมหลายๆคนว่าเนี่ยชีวิตเราเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำอะไรถ้าเกิดมาเพื่อเป็นทาสของโลกนะ คำว่าโลกในภาษาธรรมะในว่าสังขารโลกเนี่ย ชีวิตเรามันก็มีเป้าหมายที่เลื่อนลอย มันไม่สมบูรณ์เป็นเป้าหมายที่ไม่แน่นอน ก็เมื่อเรารู้อยู่ว่าเราต้องแก่ต้องเก็บต้องตายเนี่ยแล้วชีวิตเราเนี่ยเราจะมีต้นทุนในเรื่องอะไร ถ้าเราเอาเอาต้นทุนเฉพาะเรื่องการ ทำงาน ใช้ชีวิตมีครอบครัวเลี้ยงลูกหรือว่าอยู่ไปจนเราแก่เฒ่าแล้วก็ตายเนี่ย พระอาจารย์คิดว่าชีวิตเนี่ยมัน มันเป็นชีวิตที่ ที่มันมีต้นทุนต่ำนะเพราะว่า ต้นทุนพวกนี้มันเกิดขึ้นจาก การที่เรา ไม่ได้แสวงหาเรื่องความจริงของชีวิต แต่พระอาจารย์ว่าเมืองไทยเราหรือเมืองพุทธเราหรือคนพุทธก็ตามคนไม่ใช่พุทธก็ตามนะ มันก็มีการทำกิจกรรมพวกนี้อยู่ มีให้ทานมีรักษาศีลอยู่ข้อปฏิบัตินะนะ แต่ว่าการที่จะมาได้ยินได้ฟังเรื่องมรรคผลนิพพานเนี่ยมันมีน้อยเหลือเกินนะ มันมีน้อยแล้วก็มันก็ พระองค์หนึ่งท่านเรียนต่อป.โทนะเรียนป.โทแล้วจะเรียนป.เอกต่อไปท่านบอกว่า หลักสูตรส่วนใหญ่ทุกวันนี้มันเป็นหลักสูตรของการเกิดแก่เก็บตายนะไม่ได้เป็นหลักสูตรออกจาก ความโลภความโกรธความหลงอันนี้เป็นทัศนะที่ท่านปรารภให้พระอาจารย์ฟัง พระอาจารย์ได้ฟังแล้วก็รู้สึกดีใจอยู่ที่ยังมีความคิดความเห็นของพระภิกษุหนุ่มเณรน้อยหรือต้องการที่จะฝึกหัดปฏิบัติตนนะ อันนี้เป็นข้อดีนะ พระอาจารย์มองว่าชีวิตของคนเราเนี่ย มันผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาเยอะแต่บางคนบางทีก็ยังไม่มีจุดยืน ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับชีวิตของตัวเองทุกวันนี้นอกจาก เอ่อ ที่จะไปดิ้นรนแสวงหาความจริงของชีวิตเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าน่าสงสารอยู่เหมือนกันนะ คนเราเนี่ยไม่เข้าใจว่าชีวิตคืออะไร ก็มี แม่ชี คุยกับพระอาจารย์อาจารย์ก็บอกแม่ชีไปอยู่เหมือนกันว่าแม่แม่ชี คือจริงๆคนเราเนี่ยมันป่วยอยู่แล้ว มันแก่มันเจ็บมันตายอยู่แล้วโดยสภาวะของมัน แต่ว่าบางทีเราก็ไม่เข้าใจวันก่อนนี่ไปนั่งวิปัสสนาอยู่ที่นู่นนะ ก็ไปคุยกัน อย่าคุยกัน นั่ง วิปัสสนาวันก่อนเนี่ยก่อนที่จะมาเนี่ยก่อนที่จะมาสอนที่สอนที่สอนเสร็จที่เวลาสงละเอียดเนี่ยนะ นั่งปรากฏว่าปวดขามากปวดปวดปวดขามากๆเลย ปวดขาแล้วก็นั่งก็กำหนดไปพลิกไปขยับไปมันก็ไม่หายหรอกนะแต่ว่าใจมันก็ไม่ได้ปวดอะไรหรอก ใจมันก็รู้ว่ามันทุกข์มันทรมาน มันเกิดอาการอย่างเนี้ย แต่ว่าพอเปลี่ยนพอเลิกมันก็หายนะ อันนี้เราสังเกตไหมว่าสังขารเราเนี่ยมันเป็นทุกข์อยู่แล้วโดยสภาวะของมัน ทุกข์โดยหน้าที่ของมันอยู่แล้ว ฉะนั้นพระอาจารย์จึงอยากให้พวกเราเข้าใจจริงๆชีวิตเราเนี่ย ถ้าเรา ไม่มีจุดยืนอะไรเลยเนี่ยมันสเปะสปะจริงๆนะชีวิตนะ มันไม่รู้จะไปเกาะไหน บางทีเราก็บอกว่าเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง มีบุญมีกุศล เป็นที่พึ่งแต่บางทีเราก็ยังมองไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะพึ่งยังไงเนี่ย ฉะนั้นความเป็นจริงแล้วธรรมะเนี่ยมันมีอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ อยู่ที่รูปนามกว้างศอกยาววาหนาคืบเนี่ยถ้าเราทำความเข้าใจให้มันดีเราจะเห็น ว่าสิ่งที่มันมีอยู่เป็นอยู่ปรากฏอยู่มันซ้อนเราอย่างไง มันทำให้เราเข้าใจเรื่องของ ตัวเรามากน้อยแค่ไหน บางทีที่เขาเอามาพูดบอกเราเนี่ยมันเป็นเรื่องผลของมัน ประสบการณ์ของเขา มันไม่ใช่ของเรานะ ฉะนั้นเราควรจะ ฝึก ตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ไม่ว่าจะเป็นการดูลม ดูอนาดูแบบอนาปานปะพะเนี่ย ดู อาการของกาย ยืนเดินนั่งนอนแล้วก็อิริยาบถย่อยเล็กๆน้อยๆ ดูเวทนาทั้งสุขทั้งทุกข์เฉยๆเนี่ย ดูฐานจิตอาการนึกคิดฟุ้ง พอใจไม่พอใจการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นรู้ต้องสัมผัส เห็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยคือคือคือสิ่งเหล่านี้นี่เราต้องดูนะ คือเวลาเวลาเรามาฝึกวิปัสสนาเนี่ยเขาให้มันดูตัวเองอะ ถามว่าเวลาอื่นไม่ดูตัวเองได้ไหมมันก็น้อยเวลาที่จะดูเพราะว่ามันมัวแต่ไปทำอย่างอื่นนะ เว้นแม้แต่คนคนนั้นคุ้นเคยกับสิ่งนั้นแล้วเข้าใจธรรมชาติของสิ่งนั้นแล้ว มันก็สามารถที่จะทำได้อย่างเห็นเราก็ไม่เห็นเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ได้ยินก็รู้ว่าได้ยินได้กลิ่นก็รู้ว่าได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสอย่างเงี้ย คือมันต้องสั่งสมจนเกิดความอิ่มตัวในอิริยาบถเหล่านั้น ในโครงสร้างชีวิตแบบนั้น จนมันเข้าใจธรรมดาธรรมชาติของสิ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ย ทีนี้มันก็จะไม่มองว่าการอยู่ที่ไหนทำอะไรแบบไหนอย่างไรมันเป็นมันไม่ได้เป็นเงื่อนไขละ ตอนที่พระอาจารย์นั่งเครื่องบินมานะนะ อ่านั่งเครื่องบินมานะ พระอาจารย์ก็นั่ง นั่งเจริญสติไปด้วยแหละนั่งเจริญสติไป บนเครื่องบินนั่นนะ เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะ พระอาจารย์ก็ใช้เวลานั่นแหละเวลาที่อาจารย์อยู่กับสิ่งนั้นน่ะอยู่บน พอมารู้สึกตัวอีกทีนะ ถึงสนามบิน ถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว อ่าถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วแต่ไม่ใช่นั่งหลับนะ ต้องบอกว่าไม่ไม่ใช่นั่งหลับมา เอ่อคือหมายความว่าไม่ใช่นั่งหลับนะพระอาจารย์กำลังบอกว่า อ่าพระอาจารย์กำลังบอกว่า ชีวิตของคนเราเนี่ย ถ้าเรามี มีแนวทางของการใช้ชีวิตเนี่ย มันก็พอจะมองภาพได้ชัดขึ้น ว่าจริงๆแล้วเนี่ย แทนที่เราจะหาข้อบกพร่องหาเรื่องมาตำหนิคนอื่นนะ หรือว่าหาเรื่องมา เพื่อจะสร้าง จะเรียกสร้างสร้างจิตของเราให้มันขุ่นให้มันทุกข์ให้มันเดือดร้อนให้มันลำบากเนี่ย เราก็กลับมามองที่ใจเรานี่แหละ ลองที่ใจเราแล้วก็ปฏิบัติ ดูใจของเราทำหน้าที่ของเราไป แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ต้องมีที่มาที่ไปนะมันไม่ใช่มาเกิดแบบลอยๆขึ้นมานะ มันต้องมีเหตุปัจจัยของมันมีความพร้อมของมัน แต่ว่าถ้าเราฝึกเตรียมพร้อมไปแล้วเนี่ยมันง่ายพระอาจารย์ว่า มันง่าย มันง่ายตรงที่ว่าเรามี มีตัวอย่าง นะเรามีวิธีการที่จะเข้าไปดูมัน เข้าไปแก้ไขเข้าไปเปลี่ยนแปลงเข้าไปปรับปรุงเข้าไปดูแลซ่อมแซมหรือเพิ่มเติมอะไรพวกเนี้ย อันนี้คือข้อดีนะ นะเหมือนอย่างถ้าเราไม่มีเลยนี่เราก็ ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง การฝึกเนี่ยมันสอนให้เรารู้จักที่จะเรียนรู้และอยู่กับความเป็นจริง ในประสบการณ์ตรงนั้น โดยที่เราไม่ต้องไปเสี่ยงไปทำ โดยที่เรามองภาพเหล่านั้นไม่ออกดังนั้นตัวปัญญาที่เราสั่งสม ด้วยการเจริญสติสัมปชัญญะอยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆจนเกิดความคุ้นเคยเนี่ยนะมันจะเป็นตัวช่วยเป็นตัวผลักดันให้เรา มองความจริงของโลกชีวิตนี้ออก เหมือนคนบางคนนี่ป่วยพระอาจารย์ก็อยากก็ถามอยู่โยมป่วยกายหรือป่วยใจ ทุกกายหรือทุกใจ อย่างเงี้ยมันต้องเข้าใจนะ ถ้าทุกกายก็ต้องแก้ไขในเรื่องของกาย ทุกใจก็ต้องแก้ไขในเรื่องของใจ ก็ต้องปรับ เหมือนเราไม่สบายไปหาหมอใช่ไหมหมอเขาก็รักษาตามโรคตามอาการของเขากินยาไป ทำโน่นทำนี่ไปตามเรื่อง คือคือคนเราเนี่ยมันสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ ขอให้เราสนใจที่จะเรียนจะรู้เหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยพระองค์เป็น ทรงเป็นโพธิสัตว์นะพระองค์ก็ลองดูว่าเออทรมานเนี่ยมัน มันจะบรรลุมรรคผลไหม พระองค์ก็ทำ ฝึกให้ถึงที่สุดเลยมันก็เป็นไม่ได้เป็นไปเพื่อจะมรรคผลนิพพานได้ ทรมานแล้วถ้าไปอยู่ในฌานในสมาธิเอามันก็ มีความสุขความสงบพอเลิกฌานเลิกสมาธิเอากิเลสก็เข้าอีก เนี่ยมันจึงหาจุดเชื่อมจุดต่อจุด ที่จะทำให้เข้าใจเนี่ยเรียกว่าทดสอบทดลอง ฝึกจนจนเข้าใจธรรมชาติของกายของใจเรา ว่ามันเป็นยังไง เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติแบบนี้แล้วเราอยู่ตรงไหนเราก็ ก็จะมีความสุขกับตรงนั้น คือความสุขกับความเป็นจริงอะนะ เนี่ยถ้าเข้าใจความรู้ความเป็นจริงแล้วอาจารย์ว่ามันเบา ไอ้ที่พูดนี่หมายถึงผลของมันนะ แต่ว่าช่วงที่เราทำอยู่เนี่ย พระอาจารย์ก็มองเหมือนกัน เห็นพระท่านเรียนหนังสือนึกถึงสมัย ฉะนั้น พระอาจารย์ก็เลยบอกว่านี่นี่ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วมันจะง่ายแล้วนะก็กลับมาอยู่ที่ตัวเรา กลับมามองมาทำหน้าที่ของเรา โดยเฉพาะเรามีพื้นฐานค่อนข้างจะดีแล้ว ถ้าใครมีพื้นฐานในเรื่องการเป็นอยู่เนี่ย มีที่อยู่ มีที่อาศัย มีอาหาร มีเครื่องนุ่งห่ม มียารักษาโรค อันนี้พระอาจารย์มองว่ามันเป็นความพร้อม ในการที่จะฝึกฝนอบรมตนเอง แล้วก็ทำตนเอง ให้เข้าใจเข้าถึงธรรมชาติและธรรมดาของจิตใจเราเองนี่แหละ ถ้าเรามองอย่างนี้มันก็จะเป็นธรรมชาติของมัน นะ ฉะนั้นฝากเป็นข้อคิดคติธรรม ในช่วงเย็นของวันนี้นะ นะ ฝากว่าญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย การฝึกฝนอบรมตนเอง การเจริญสติภาวนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมีอานิสงส์อยู่ พระอาจารย์ก็ มาสอนวิปัสสนากรรมฐานที่ที่วัดโขดหินเนี่ยนะ ท่านอาจารย์มหานักรบท่านนิมนต์ไว้ รับไว้ตั้งแต่ ปีที่แล้วนะ ตั้งแต่มกราโน่น พอนี้ก็ เลยต้องมาสนองงานพระศาสนาที่นี่ตามเหตุตามปัจจัย ก็ขอให้โยมสาธุชนทั้งหลาย มีส่วนแห่งบุญกุศลที่พระอาจารย์ทำตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน เดี๋ยวจะกระทำต่อไปในอนาคต นั้น ก็ให้มีส่วนแห่งบุญด้วยกันทุกท่านทุกคน ขออนุโมทนาไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ขออนุโมทนา